Are you infected COVID-19?
สิฮู้ได้จั่งใดว่าติดโควิดแล้ว
How to take care of yourself and family members during the spread of COVID-19?
สิเบิ่งแยงเจ้าของแนวใดให้ปลอดภัยจากโควิด
If necessary to go outside the house, how to take care of yourself safely?
ไม่ต้องตื่นกลัวและไม่ต้องตกใจ หากมีข้อสงสัยเกี่ยวกับ COVID 19 โทรมาหาเราได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ด้านล่างนี้ กับสายด่วน COVID 19 SPS Call Center บริการ 3 ภาษา โดยวิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนี สรรพสิทธิประสงค์ อุบลราชธานี
May บรมราชชนนี College of Nursing สรรพสิทธิประสงค์ be with you.
อยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติ
อยู่บ้านเฝ้าเฮือนงดเลาะ อยู่มอๆแมะๆเด้อพี่น้อง
แล้วเราจะผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกัน